ไกวันท่านสุภาพยาวีท่านรักษิกาสมุนจักรส่วนท่านอื่นที่ได้รับมอบตามโอกาสอันควรถัดมาท่านติดต่อบ้านผู้ใหญ่บ้านของท่านหรือติดต่อที่ธกส เกิดมากนะครับท่านนายกครับ จากนั้นครับท่านได้เปิดให้กับเกษตรกรจำนวน12ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเร็วเลยครับมาบูธที่โรงเรียนบ้านโป่งครับจากใกล้สถานที่ของเปิ้ล โรงเรียนบ้านโป่งที่ผมตั้งใจครับผมฝากรู้สุพินและคณะไปในห้องโป่งศิลปกรช่วยกันดูแลเรื่องกำลังใจให้กันโอท็อปครับ โอท็อปที่เราจะมีสินค้าต่างๆที่เราเตรียมไว้ครับวันนี้เราหาจุดนะครับ มีสินค้าต่างๆมากมายเนาะท่านนายกครับก็คือมหาวิทยาลัยพุทธ ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะเดินมาผ่านท่านเนี่ยบริการน้ำขอเป็นเศรษฐีเนอร์ล้านเนอร์งามแต่งามเขาห้องว่าบริการน้ำจะได้เป็นเศรษฐีครับ บริการหวีก็ต้องเป็นมีความสุขความม่วนความนั้นตัวเองนะครับผมก็ ตอนนี้ standby แล้วนะฮะเตรียมตัวแล้วนะครับได้เดินทางมาโดยตลอดต่อเนื่องนะครับท่านครับ สองแข่งรัฐมนตรีได้นั่งประจำจุดตรงนี้ ครับทุกท่านครับ 10 นาทีจะถึงบริเวณที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะได้เรียนเชิญครับ ลำดับครับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะครับ ครับไร่เชิญตะวันเนี่ยครับเป็นชุมชนผู้ ของเราครับนายกที่อยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแดดและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายได้เดินทางมาถึงแล้วครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
เด็กก็ไปอัปเดตข้อมูลมาแล้วก็แบบนี้มาแล้วมาถึงแล้วไอ้จากที่เอามาเนี่ยมันจะทำอะไรต่อ คืออย่าเอานี่มาเล่าแค่นี้แล้วอันนี้เล่า
กราบเรียน ผมนายบุญส่งเตชะมณีสถิต ผู้ว่า รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีประชากร 1,300,000 คน มีทรัพยากรการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งเชิงรูปแบบประชารัฐ เพื่อแก้ไขปัญหาที่จังหวัดเชียงรายที่สำคัญ คือปัญหาราคาข้าวเปลือกแบ่งเป็นข้าวเจ้า 2 3แก่ผู้ซื้อโดยตรง ปัจจุบันได้ขายข้าวสารไปแล้ว
วันนี้เราจะเดินหน้าประเทศเราไปกันอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็ต้องเห็นถึงอนาคต มีอยู่ 3-4 คำที่ผมจะเริ่มเปล่าเอ๊ะเราจะมีชีวิตอยู่ถึงตรงนั้นหรือไม่20 ปีมันก็ไม่มี10ไม่มี15ไม่มี20 20ให้ใครโน่นเข้าแถวแล้วผมเมื่อกี้เด็กๆสังคม นะไม่ใช่แค่เพียงว่าใช้โทรศัพท์บริการเครือข่ายมือถือวิชารู้ในส่วนของมาจาก ICT นะเขาเรียกว่าเป็นเพราะวันนี้เป็นการเกษตรรวมกลุ่มไม่ใช่รวมกลุ่มเฉพาะเรานะ ในกลุ่มจังหวัดในภูมิภาค ถ้าภูมิภาคเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรามีนโยบายเรื่องขจัดขยะมูลฝอยเป็นผู้ประกอบการร้านค้าโรงพยาบาลที่ขยะหลายประเภทที่มาที่นี่ได้รับรางวัลมันก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งให้กับอำเภอมีแล้วดีแล้วตำบลมีแล้วอย่างจังหวัดมีเหมือนท่านกำลังระเบิดจากข้างในทุกจุดทุกจุดถามผู้ว่าท่านบอกออกมาข้างนอกบ้างมานั่งกลางสนามมาดูต้นมันเรียกตรงเนี้ย
วันนี้เหมือนท่านกำลังระเบิดจากข้างในทุกจุดทุกจุดถามผู้ว่าท่านบอกว่า
คือเขาเรียกว่าเอาหลักการมาสู่วิธีการแล้วก็มาเล่าอีกคนที่ไม่ได้อ่านฟังมันก็เท่าเดิมราชการแล้วมันจะอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีทั้งสิ้นความมั่นคง ความมั่นคงคือความสงบเรียบร้อยปลอดภัย ความมั่นคงเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นก็ความมั่นคง